เลี้ยงกันอยู่ เลี้ยงกันอยู่เอาไงดีวะ ไม่มีขาจับกล้องมันไม่นิ่งอ่ะ อย่าไปรอมัน นี่ใครเอ่ยอ้วนแมวดื้อ
น่าเกลียดจังถ่ายใกล้อ่ะไม่สวย
<laughs> อันนี้ใครเนี่ย นั่งอยู่ที่หน้าต่างเนี่ย ฮะ ฮะใครเนี่ยโอ้ โวยวายนี่เอง เออ ดูหน้าเชเธอ
โอ้ยเสื้อแม่พังหมดแหละ
หาโลก นี่ทำอะไรเนี่ย ฮะ เป็นอะไรกับลาผ้าให้เราอะ จะโดดต่อไม่โดดนี่แหละ นี่ แมว ไปละ ขี้ดื้อ เป็นต่อไหม โอ้โหอันนี้มาจากไหนเนี่ย เอา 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 อะไรอ่ะ อ้วน อ้วนเอ้ย นี่รู้จักชื่อด้วย นี่ขึ้นไปทำอะไรนะ Spider Cat
ไม่หนาวแล้วลูก
แมวดื้อนี่ แมวดื้อนี่ค่ะ นี่แมวดื้อเนี่ยแมวดื้อกินน้ำเป็นไหมเนี่ยดูสิ
ถ้ามีคนบอกคุณว่า ความฝันของเราไกลเกินไป ลำบากเกินไป เหนื่อยเกิน มัน แต่ถ้าเส้นทางความฝันนั้นเป็นทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต
ร้อนแหละร้อนตอนนี้พระร้อน
คุณจะไป
วัด ไปกองเสื้อผ้าอันมหึมาของพ่อเหรอ ฮะ หนูดื้อ
สำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะไป โคโรล่า อัลติส เข้มแข็งเคียงข้างทุกเส้นทางชีวิต
แต่แต่หน้าจอดิ แต่ให้มันซูม ไม่ขยายเออมันจับภาพ เป็นฝาเบียร์แต่ <laughs> เอาเป้ ถ่ายคลิปไปแล้ว นี่ดู บุกแค่หันคนเดียวกะ ไปดูไปดู สงสัยสงสัย สงสัยเขาทำอะไรวะ ทำอะไรวะ นี่สงสัย อันอันนี้คอนโดนาง คอนโดแมวดื้อ อันนี้ห้องน้ำแมวดื้อ ห้องน้ำ อันนี้ที่พ่นเล็บแมวดื้อ ห้องน้ำห้องน้ำก็ตอนนี้พังหมดแล้วตอนแรกก็ ดีอยู่แต่ว่าตอนนี้จะทำเพิ่มอยู่ตรงนี้ก็เป็น บันไดของเขานี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะ นี่ก็เป็นทางเข้าทางเข้าชั้นสองชั้นสองอยู่นี่ ชั้นสองอยู่ตรงนี้ นี่คือชั้นสองอันนี้ชั้นหนึ่ง หนึ่งข้างล่างนี่ชั้นสามชั้นบนสุดเลย พังหมดแล้ว เมื่อก่อนเคยเป็นหลังคา ตอนนี้พังหมดแล้วเนี่ย ทะลุถึงชั้นสองได้เนี่ย อ่ะนี่ ก็ทะลุนี่ลงไปชั้นสอง ลงไปชั้นหนึ่งก็อยู่ข้างในนะประตูอยู่ข้างใน
เออทางบ้านหนูอะ
แฟด แฟด ไปเปิดแฟดแฟดไหนนี่นี่ประตูลงชั้นหนึ่ง นี่คือชั้นหนึ่ง นั่นคือบันไดขึ้นชั้นสอง อะไรจ๊ะโอ้โห ทวงเลยเหรอทวงที่เหรอ ห่วงจังเลยนะที่นอนพวกเธอเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นนอนสักทีคือชอบขึ้นไปนอนบนนู่น บนแอร์ นู่นชอบไปนอนบนนู่น แล้วก็นอนตรงนี้ตรงริมหน้าต่างไม่ก็ไม่นอนตรงนี้ นี่ที่ประจำเขา ว่างๆจะทำให้ใหม่อยู่ทำคอนโดใหม่ให้ อะไรไว้หลกเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมโอ้เออเออ วัด เนื่องนะลูก ไม่ยังอะลูกหืม นี่ยังเนี่ย
ลูกแสบตา หลับตา
วัด วันน้อยลูก แมว จะลงชั้นสองละลงไหมไม่ลง ต้องรอต้องรอ ต้องรอ ต้องมาลงเข้าไปรอ เหมือนเขาอยากนอนแล้วแหละเขาเริ่มเลียขนละ เขาเริ่มอาบน้ำละ จะนอนแล้วมาอยากเล่นต่อ ตัวนี้มาแจมละมือว่ามาแจมไว้เข้าไปลูกเข้าไปดิโชว์นี่โชว์คอนโดหน่อยทะลุได้ไหม ฮะ ฮะ ดื้อจังเลยลูกเข้าไป เข้าชั้นสองไปเออเข้าชั้นสอง ชั้นสองไม่เข้าชั้นสามขึ้นทำพังอีกโอ้โหจิบหายแล้วขาดกว่าเดิมอีก ไปละเข้าไปห้องน้ำ ทะลุออกห้องน้ำได้ชั้นสาม ได้เป็นห้องน้ำ นะ เอา เอาตูด หนักตูดมาก
ข้างๆเลยไม่ได้เล็บ
เอา ดูคอนโดนางนะใหญ่กว่าทีวีเนี่ย โทรทัศน์โทรทัศน์ใครโทรทัศน์เก่าแล้วแต่ว่าใหญ่อยู่ แต่ก็ยังสู้คอนโดของแมวไม่ได้ คอนโดลูกสาวใหญ่กว่า แมวโรค
ดมเลย
แมวโรคจิตอีกแล้วเข้าสู่โหมดแมวโรคจิตอีกแล้วโดนอีกแล้ว คุณดมคุณต้องก็มีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า ดูละดูละ หัวอยู่นี่เข้าห้องน้ำเปล่า หัวอยู่นี่หัวนี่อีกข้างหนึ่งหัวอีกข้างหนึ่งอยู่นี่ แมว ลงละ ยังขาชั้นสองอยู่
โวยวายไปไหนลูก
อืมข้างล่างละ นี่แหละเข้าไหมเนี่ยเธอเนี่ย เข้าชั้นหนึ่งเลยจะเข้าไหมนี่ เข้าชั้นหนึ่งเลย เข้าไปทุกทีก็เห็นเข้าวันนี้เป็นอะไรเอากล้องไหนไม่เข้าอ๋อเฮ้ยอย่าให้ฉันมาครับนะ โดนตบตูดเข้าไป โดนตบตูดเข้าไปครับ โดนโดนตบตูดเข้าไปเลย อืม
โวยวายไหวมาก
โอ้เร็วมากเลยอะขึ้นมาข้างบนละ
อีวันมึงอะช้านึกว่าน้องอยู่ชั้นล่าง ตูบใหญ่
จับมือ
โวยวายมันเตียง
อ้วนนี่ชอบจับมือหลบ ทางนี้หลบข้างข้างซ้ายข้างซ้าย ข้างซ้ายออกมาข้างขวาเกี่ยวเข้าไป ข้างซ้ายแล้ว ข้างซ้ายข้างซ้าย ข้างซ้ายจับมือปวดแล้ว
โวยวายมันแสบตา หลับตาพี่พี่พี่
เพราะว่าข้างซ้ายมันจะข้างขวานี่มันเขี้ยวเหมือนกันนะมันจะมันเขี้ยวแมวดื้อเนี่ย โค้งมากละ ตูดยังอยู่ข้างบนอยู่เลย ตูดเห็นตูดไหม นี่หัวอยู่นี่ นี่
ง่วงนอนแล้วเหรอลูก ฮะ
สตาร์ทแล้วพอแล้วครับไปละ เดี๋ยวรอ อี พี ใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน ของง่วงละ แสบตาแล้วนี่ก็เรียนนมละวัด อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย นี่ ใจ ดู
ทำหน้าอือ
อ้วน